เอ่อ
ใกล้
เท่ากับสองหมื่นหกเท่ากับสามหมื่นกับห้าร้อยถูกต้องไหม คำนวณคิด
ค่ะ คิดสามหมื่นกับห้าร้อย
ถูกไหม
ถูก
อยากจะเป็นคนอื่นนะก็ต้องจุกจิกอีกห้าร้อยลดเถอะนะไม่ก็เอาตามคำนั้น
หนูยังบอกว่าเฮียสปอร์ตมาก
เพราะผมสปอร์ตแล้วคุณไม่ขายผมคุณยึกยักนี่หน้าตีตูด สาม สี่ห้า แปดเก้าสิบ ให้เลขานับตังค์
อ๋อ
สามหมื่น เดี๋ยวต้องถามว่าตรงไหนมีอะไรอร่อยต้องแนะนำหน่อยผมจะพาครอบครัวไปกินข้าวหน่อย
นี่ครับพี่เดี๋ยวพี่ออกไปเนี่ยตรงไปเนี่ยร้านอาหารที่ว่าคนกรุงเทพมากินกันทุกทุกลงมาต้องกินร้านร้านอาหารร้านเนี่ย
เจ๊กุ้งปะ
ที่ตรงไปเจ๊กุ้งอ่ะโคเจ๊กุ้งอ่ะเห็นปะ
หัวเจ๊กุ้งใช่ไหม
อ่าโคเจ๊กุ้งที่เมื่อกี้พี่มาหาผมที่ขวาใช่ไหม
ซีฟู้ดใช่ไหม
ใช่ซีฟู้ด
แล้วคู่นี้คิดเท่าไหร่ นี่ตังค์ไม่มีนะถาม
อ๋อ
เผื่อจะมีมิตรภาพให้
มิตรภาพ
หลักความมิตรภาพ
เพราะผมจะไม่ได้มาอีกแล้ว
พูดมิตรภาพ
ไม่ นี่ตะกี้ควักหมดแล้วเนี่ย
เอาเท่านี้ก่อนลูกพี่เอาเท่านี้ก่อน
ไม่ไม่ผมถามดูเผื่อ
อ่ะ
คิดเท่าไหร่
เอาเท่านี้ก่อนเลย
ไม่ไม่เท่านี้ผมจะตอบต้องตอบโจทย์ แฟนคุณยังชอบผมเลย
ใช่
โอ้แฟนผมชอบตังค์ไงเลยผมไม่
ไม่เกี่ยวอะคือเขาก็เจอคนมาเยอะเขาก็จะรู้ว่าลักษณะบางทีน่ารำคาญ
ค่ะ
คุณเจอลูกค้าเยอะแยะคุณก็บอกว่าเฮ้ยบางคนไม่น่ารำคาญว่ะ
เฮียสุดยอดเลย
คุยสองชั่วโมงยังไม่รู้เรื่องเลย
อุ้ย
ใช่ใช่
อ่ะคุณบอกมาราคาแบบมิตรภาพหน่อยเจ๊
โอ้ย
มันก็ไม่ได้พี่เอาไป
ให้ไว้นิว
ผมลดให้เอาไปเจ็ดพัน
ฮะ
แพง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 กว่าพวกตรงนั้นสองพันพอ เนี่ยผมให้เจ็ดพัน ผมเปิดถูกที่สุดแล้วนะผมบอกให้ เพราะว่ามันมีดี
คุณก็คิด
มันมีดีทั้งคู่ทั้งคู่เนี้ย
ไม่ก็คุณคิดพิเศษหน่อยก็คิดเท่าเขาไปห้าพัน
ก็เข้าไม่ได้แล้วลูกพี่ครับ
คุณนี่ไม่เอามิตรภาพเลยนะ
ผมไม่สบาย
แล้วเดี๋ยววันหลังคุณอย่าไปหาผมนะ
ผมผมอยากให้เลี้ยงไว้ก่อนผมผมไม่อยากขายเลย
เดี๋ยวผมนับตังค์ก่อน
อย่าเพิ่งนับเลยพี่ให้ผมเลี้ยงให้ผม
ตังค์ไม่มีคิดห้าพัน โอเคเอากล่องมา
ไม่ได้ลูกพี่ไม่ได้ไม่ได้ ขอก่อน ขอให้น้องเลี้ยงมั่ง